ฮัลโหล <laughs> หายไปประมาณสองวันนะฮะ ไม่ได้ทำคลิปเลย ก็ช่วงนี้ก็พักผ่อนนะ เมื่อวานก็ไปธุระที่ต่างอำเภอมาก็เลยกลับมาแล้วก็ เอาจริงๆจะเล่าแต่เมื่อวานเรื่องผีเว้ย แต่นี่คือไม่ได้เจอฮะ อันนี้เป็นในมุมมองของคนที่ศึกษาด้านจิตวิญญาณมาสักพักหนึ่งแล้ว ก็คือเกี่ยวกับเรื่องระดับพลังงานหรือว่าโลกต่างมิติอะฮะ <laughs> เราไปแชร์ใน Twitter ว่าเรามี passion ไว้ <laughs> passion ที่จะช่วยเหลือพวกเอ่อจิตวิญญาณที่ยึดติดอะฮะสำหรับเราอะผีคือจิตวิญญาณที่ยังไม่ได้ยอมรับว่าตัวเองต้องเปลี่ยน body อะฮะในมุมเราอะเพราะว่าเราทุกคนอะเคยเกิดหลายชาติก็จริงแต่ว่าพอชาติเนี้ยเรายึดติดใช่ไหมเพราะเหมือนเราเสียดายอะเหมือนเรายังมีอะไรอยากจะทำอะเราเลยยังไม่อยากจะเปลี่ยน body อะนั่นแหละเพราะว่าคลื่นความเสียดายมันคลื่นไม่ดีฮะกับคลื่นสงสารไอ้ที่เราอยากจะช่วยผีอะไม่ได้คือสงสารนะแค่อยากจะช่วยอะ <laughs> เราจะบอกเลยว่าการที่ทำอยู่กับด้านพวกนี้ไม่ใช่ว่าเราจะเห็นได้ทุกอย่างนะฮะ เพราะว่าถ้าเราจูนไม่เจออะคือเหมือนคลื่นอะเหมือนวิทยุเขาอยู่ยังไงเดียจะเทียบยังไงให้เข้าใจก็เหมือนเราเลือกช่องทีวีอะฮะสมมุติเขาอยู่ช่องหนึ่งเราอยู่ช่องหนึ่งเราไม่เลือกช่องตรงกับเขาเขาก็ไม่เจอเราเหมือนกันเราก็ไม่เจอเขาประมาณนั้นแต่ที่คนเรากลัวพวกผีหรือพวกอะไรที่มันน่ากลัวเพราะว่าพวกหนังพวกสื่อนั่นแหละทำให้ให้กลัวทั้งที่พอศึกษาจริงแล้วพวกเขาก็คนไม่ให้คนน่ะเขาก็พวกเขาก็เป็นจิตวิญญาณที่แบบยังยอมรับไม่ได้นะตัวเองถึงเวลาต้องเปลี่ยนบทบาทจากคนคนเดิมไปอยู่บทบาทใหม่ <laughs> เพราะยังไงแล้วอะพวกเราเป็นจิตวิญญาณใช่ไหมเพราะพวกเราจะต้องเสียกายเนื้อไปอืมก็จะต้องแบบเออได้เวลาเปลี่ยนบทบาทแต่ว่ามีอยู่พวกหนึ่งแหละที่ว่าจะเสียดายที่ว่าเรายังไม่ทำอะไรเลยเราก็เลยแบบไม่ทิ้ง <laughs> แล้วเรื่องอีกเรื่องนึงคือคำว่าตัวตายตัวแทนนะฮะเอาเข้าจริงอย่างที่บอกอะการที่เราเข้าใจหรือว่าเราอะไรรู้อะไรที่เกี่ยวกับด้านเนี้ยเราจะเข้าใจว่าทุกอย่างอะมันแทนกันไม่ได้เว้ยเพราะพลังงานคือพลังงานอะจากกฎจักรวาลก็คือมันเป็นพลังงานที่เราสร้างขึ้นมาแล้วมันเลยเกิดกับเราฮะสมมุติว่าเรานั่นแหละสมมุติว่าเราไม่ชอบหน้าใครเราเกลียดนั่นแหละอ่ะมันก็คือพลังงานที่เราสร้างถูกไหมหรือว่าอยู่ดีมีกรรมตามติดเราอันนั้นคือพลังงานที่เราสร้างไม่ใช่ว่าเข้าหากฎจักรวาลแล้วเราจะ manifest อะไรจากที่เราไม่เคยสร้างได้แล้วก็ต้องทำเหมือนกันนะฮะเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ว่าเอ้ย manifest แล้วมันจะมาเลยเพราะว่ายังไงอ่ะการที่มาอยู่ในกายเนื้อก็คือกายเนื้อเราก็ต้องทำงานนั้นด้วย <laughs> อย่างเงี้ย เราไม่ค่อยจะไอ้นี่ใช่ไหมพูดเกี่ยวกับการฝึกฝนด้านนี้มาก เพราะว่ามันเยอะนะ เพราะว่าจะให้ไปทุกคนไปนั่งสมาธิหรือว่าจะเดินตามสายนี้ก็ได้ แต่สำหรับเราอ่ะ การเรียนรู้แต่ละคนมันไม่ได้เรียงหนึ่งสองสามอะฮะ เพราะอย่างเราเราก็ไม่ได้เป็นคนที่เรียนรู้อ่ะจาก อ่าพื้นฐานอ่ะ เพราะเราก็เรียนรู้จากที่เราพอรู้ได้อะอย่างอย่างการดูไพ่ยิปซีอ่ะเราดูได้เพราะอะไรเราเราแค่มาสลับสลับแล้วก็บอกว่าโอ้ขอขอสามใบครับพี่ <laughs> ไพ่ก็ตอบรับเราด้วยนะแล้วคือมันก็ตรงอ่ะตรงกับบางคนอ่ะ เพราะว่ามันน่าจะไปดึงพลังงานบางส่วนเข้ามาฮะก็เลยช่วงนี้ก็เลยพักการดูดวงไปเยอะแยะเลยเพราะว่ากลับมาอยู่กับตัวเองฮะ เพราะว่าการที่เราเอาพลังงานคนอื่นมาใช้หรือว่ารับพลังงานคนอื่นมาเพราะการดูดวงคือการที่เราต้องเอาพลังงานคนอื่นมาเพื่อให้สื่อผ่านไพ่เนาะ พูดง่ายๆเราก็เป็นสื่อกลางแล้วก็ถามกับไพ่อีกทีหนึ่ง อืม นั่นแหละ สำหรับเราอะทุกคนไม่ต้องกลัวผีหรอกเพราะว่าเขามีกฎอยู่ฮะกฎของมิติต่างๆ ระดับพลังงานไม่เท่ากันไม่เจอกัน จริงๆแล้วพวกเขาก็อยู่รอบๆตัวเราได้แหละแต่ว่า ระดับพลังงานมันมันไม่ได้จูนคลื่นเดียวกันน่ะก็คือทำไมบางคนเห็นผีที่เป็นญาติหรือว่าเห็นอะไรที่ เป็นสิ่งที่เราแบบ นับถือหรืออะไรพวกนั้นน่ะเพราะว่าคลื่นตรงกันนะฮะ เพราะพวกเขาอะ เป็นอะไรที่แบบเออมีคลื่นพลังงานกันไว้อยู่ไม่ใช่ว่าเออ <laughs> จะได้เห็นกันง่ายๆแบบว่าจัดจ่าอะไรอย่างเงี้ย ยากมากเลยนะเว้ยไม่ใช่หนังผีที่ว่าเอ้ยมึงแค่ผ่านเขา หรือว่าถ้าแบบไม่ได้เคยทำอะไรกันมาไม่ถึงจุดที่สมควรที่จะเจอเขาก็คือจะไม่เจอประมาณนั้น แต่ว่า <laughs> พวกเกมผีหรือว่าอะไรพวกนั้นมันทำให้น่ากลัวเกินไป <laughs> ถ้าเราเข้าใจ concept อะเราจะไม่กลัวพวกนี้ละ ก็จะแบบอืมอยากจะช่วยเหลือเขาแต่ว่าไม่ได้ช่วยด้วยความสงสารนะช่วยด้วยความเข้าใจที่ว่าเออ ถึงเวลาแล้วนะก็คือแค่ปล่อยวางให้เขาเนี่ย หรือว่าเขามีอะไรที่ยังคาใจก็แบบ พอเราเห็นหรือว่าได้ยินพวกเขาเราก็จะเข้าใจแล้วว่าเออ นั่นแหละ ยังนะยังยังไม่ถึงขั้นที่เห็น <laughs> ขั้นได้ยินก็ยังไม่ได้ยิน เพราะว่าเราอ่ะไม่ให้พวกที่สัมผัสพวกนี้ได้ไงสัมผัสได้แค่ผีเอได้แค่เทพอ่ะ เทพแบบเทพจริงๆไม่ใช่ว่าแอบแฝงอ่ะพวกตำนานเทพใหญ่ๆอย่างเช่นเทพนอร์สหรือว่าเทพ กรีกอะไรพวกนั้นอ่ะ เพราะเรา ตรงๆเลยเรานับถือวีนัสไงตอนแรกอ่ะ แล้วเราก็แบบเออ นั่นแหละ <laughs> ตอนนี้ก็เริ่มเข้าหา เอช เอช ฮะ Higher Self เพราะว่าอย่างที่บอกอ่ะ การทำพวกนี้คือการเข้าหาตัวเองเพื่อเข้าหา Higher Self ในการใช้พลังตัวเอง คือไม่ให้อัตราในการเรียกร้องว่าเราต้องนั่นนี่นู่น เราต้องเก่งขึ้นในทุกๆวัน หรือว่าอะไรทุกๆวัน เพราะอัตราเป็นตัวที่ทำให้เราเร่งว่าเราต้องทำได้ถึงจุดนี้จุดนั้นจุดจุดที่มันจะต้องต้องเป็นไปตามโลกอ่ะ มันไม่ใช่แบบนั้นไง เพราะอย่างที่บอกการที่เราอ่ะ คิดว่าเรา ต้องเข้มแข็งตลอดเวลามันไม่ใช่เรื่องที่นี่ฮะ มันเป็นเรื่องที่ผิดนะ คือการที่เรายอมถอยอะถอยหนึ่งก้าวศักดิ์ศรีมันไม่ได้หายไปอ๋อเดี๋ยวเออใช่นึกออกแล้วว่าจะพูดเรื่องอะไรเรื่องนี้เดี๋ยวค่อยเจาะอีกทีหนึ่ง ก็อันนี้ในมุมของ <laughs> เรื่องผีในคนที่ศึกษานะศึกษาด้านจิตวิญญาณมาสักพักหนึ่งละ โอเคนั้นเดี๋ยว drop คลิปคลิปนี้ลงไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวว่าทำอีกคลิปหนึ่งชดเชยของเมื่อวาน <laughs> ไม่ได้ทำ ขอบคุณครับที่เข้ามาฟังถึงตรงนี้วันนี้หกนาทีเจ็ดนาทีเองเนาะคลิปนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน บ๊ายบาย